สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาวอาโทมี่ทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราสองคน
มาเที่ยวดอกไม้งามค่ะเชียงรายค่ะ
ที่เชียงรายค่ะ แต่พวกเราสองคนก็ยังไม่ลืมที่จะใส่แมสนะคะ ป้องกัน
ป้องกันโควิดนะคะ
แต่สิ่งที่ที่ขาดไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็คืออากาศหนาวแล้วทุก
ใช่ค่ะ ต้องรักษาสุขภาพนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะทุกคน บรรยากาศสวยมากสด
เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ
สดชื่นมากเลยนะคะ หอม หอมกลิ่นเกเกสรเนาะ
หอมดอกไม้มาก
ดอกไม้สวยม่าก
ใช ดอกไม้สวยมากเลย ดูสิ
อืม สวยมากๆค่ะ มาเที่ยวเชียงรายนะคะ
ใครว่างก็มาเที่ยวนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราสองคนอย่าไม่ลืมนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
วิตามินซีของอาโทมี่นะคะ พกง่ายทานง่ายนะคะ พกได้ไปได้ทุกที่นะคะ
นี่ค่ะ ฉีก
ฉีกแล้วก็
ก็
กรอกค่ะ
ออกก็
อื
อืม
ม รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็พกพาง่ายด้วยนะคะ พกไปได้ทุกที่ ป้องกันไม่ให้เราเป็นหวัดนะคะ
วิตามินซี
ค่ะ ผิวพรรณก็สวยด้วย
ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย